วันนี้เราจะพาไปตามหาร้านอร่อยที่หัวลำโพงกันนะครับ ชื่อร้านลาภปาก Dining Room ที่นี่ไม่ธรรมดาครับ เป็นร้านลับที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนอื่นต้องมาดูว่าถ้าจะเดินทางมาร้านนี้มายังไงนะครับ ถ้าเอารถส่วนตัวมาก็มาจอดที่สถานีรถไฟหัวลำโพง เขาจะมีที่จอดรถชั่วโมงละ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วลง MRT มาโผล่ทางออกที่ 3 แล้วก็เจอร้านเลยครับ มันจะมีทางเข้าเล็ก ๆ เดินเข้าไปได้เลย ร้านสวยมากครับ ตกแต่งด้วยดอกไม้ บรรยากาศข้างในเนี่ยก็ร่มรื่นครับ ตรงนี้เป็นโรงแรมเก่าที่เปิดมา 50 กว่าปีแล้วนะครับ ส่วนชั้นล่างเขาก็มาทำเป็นห้องอาหาร เมนูอาหารก็จะเป็นกับข้าวแบบไทยๆครับ ที่นี่จะดังเรื่องกุ้งแม่น้ำเชฟจะไปเลือกกุ้งเองจากแพทุกวันเน้นความสดนะครับ ได้มาแล้วก็มาน็อกน้ำแข็งทันทีใช้วันต่อวัน กุ้งนี้ก็จะใช้ขนาดประมาณ 12 ตัวโลครับ ใช้หมดทุกวันครับ เพราะว่าเกือบทุกเมนูจะมีกุ้งหมดเลย พวกข้าวผัดสปาเกตตี้ผัดไทยต่างๆ พวกนี้จะมีกุ้งให้จานละ 2 ตัวนะครับ มาเริ่มกันที่เมนูแรกเป็นออเดิร์ฟกันก่อนก็คือเบคอนพันแหนมครับ ทอดมาหอมๆเลยมากับเครื่องเคียงต่างๆ ให้กินด้วยกันราคา 129 บาท มาที่นี่ห้ามพลาดกุ้งเผาเลยครับ จานนี้ครึ่งกิโล ราคา 350 บาทนะครับ เป็นกุ้งผ่าหัวเผาเตาถ่านหอมๆ มันเดือดปุดๆเลยครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้าน ยิ่งถ้าได้กุ้งสดๆแบบนี้ เนื้อหวานฉ่ำบวกกับความหอมมันจากมันกุ้งแท้ๆ อร่อยมากเลยครับ เมนูต่อมาเป็น recommend ของร้านครับ นี่คือกุ้งผัดซอสมันกุ้งครับ ก็จะเอากุ้งแม่น้ำไปทอดเหมือนทำกุ้งทอดเกลือนะครับ จากนั้นก็เอามาผัดกับซอสมันกุ้งสูตรของทางร้าน ที่จะเน้นหนักไปที่มันกุ้งในปริมาณที่เยอะครับทำให้ได้ทั้งกลิ่นและรสชาติของกุ้ง รวมไปถึงความ creamy ของมันกุ้งแบบเต็มพิกัดจานนี้ 249 บาท เมนูต่อมาถือว่าเป็นอาหารจานเดียวที่ขายดีมากเลยนั่นก็คือข้าวผัดกระเทียมโคตรกุ้ง ปกติเขาขายอยู่ที่ 279 นะครับ แต่ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นครับเหลือแค่ 199 เป็นเมนูข้าวผัดง่ายๆ ใช้แค่ข้าวหอมมะลิผัดกับกระเทียมให้หอมนะครับ ปรุงรสด้วยซอสนิดหน่อยแค่นี้เลย แต่ยังไม่จบครับไฮไลท์ก็คือมีกุ้งทอดให้ถึง 4 ตัววางมาบนข้าวผัดแทบไม่เห็นข้าวกันเลยนะครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวมีไข่กุ้ง ตกแต่งด้วยดอกไม้ดูสวยงามและกินได้ด้วยนะครับ กุ้งที่นี่หัวมันเยิ้มทุกตัวครับ เมนูต่อมาเป็นข้าวผัดกระเพรามันกุ้งไข่ขยี้จานนี้ 139 บาท ใช่แล้วครับนี่คือมันกุ้งแท้ๆที่เขาเอามาผัดกระเพราให้หอม แล้วก็เอาข้าวลงไปคลุกเลยนะครับ เป็นเมนูฟิวชั่นที่น่ากินมาก แค่ข้าวก็สุดแล้วแต่ยังไม่หมดครับ มีไข่ขยี้ด้วย มีกุ้งกับหมึกด้วยนะครับ ไข่ขยี้มันก็จะนุ่มๆ ไข่สุกแบบ medium นะครับ ราดพริกน้ำปลาหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อยสุดยอดเลยครับ จานต่อมาเป็นข้าวมันกุ้งลาวาครับ อาหารที่นี่ต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะเขาทำแบบจานต่อจานพิถีพิถัน ได้กุ้ง 4 ตัวแล้วก็มีมันกุ้งแยกมาให้พร้อมเครื่องเคียงครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด มันกุ้งก็ราดลงไปได้เลยเพราะว่าเขาเคี่ยวมาแล้ว แนะนำให้โรยพริกกระเทียมที่เขาให้มาด้วยนะครับ กินแล้วเข้ากันมากเลย จานนี้ปกติ 279 จัดโปรช่วงนี้เหลือ 199 นะครับ ปิดท้ายด้วยเมนูขายดีตลอดกาลอย่างสปาเกตตี้พริกขี้หนูไข่กุ้ง บวกกุ้ง twin ครับ มากันเป็นคู่ดูโอแบบนี้ ถูกใจทั้งคนชอบกินเส้นและชอบกินกุ้งแน่นอน แล้วก็ราคาแค่ 159 บาทเท่านั้นเองครับ เครื่องดื่มมีอัญชันมะนาว 75 บาทนะครับ กับ Blue Paradise 85 บาท แนะนำมากันได้เลย ที่ร้านลาภปาก เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์ที่ 2 กับ 4 ของเดือนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ